เบิ่งครับ เที่ยงนาเพิ่นครับ บรรยากาศ ฝนมีฮอดบ่เคลียร์คืน เขาเจ้าบ่ขึ้นบ้านนะครับนี่นอนอยู่ที่ตลอดเลย ปลูกต้นบักนุนต้นบักหยูครับเคยเห็นบ่ นี่คือต้นบักนุนนะครับที่เอาไปยัดหมอนครับนี่ ผู้เฒ่าบ้านเฮานะครับเขาจะเอาไปยัดหมอนเอาไปปอกตากแดดปั้นในมันออกนะครับ เอาไปปลูกไว้ไปยัดหมอนนะครับสมัยเด็กกี้ สมัยที่พระท่านมีใยสังเคราะห์นะครับ ใส่บักนุนนะครับยัดหมอน สมือแม่ผมเราก็ยังใส่อยู่นะครับ นี่ครับต้นเป็นจังซี่ครับพี่น้อง นี่ต้นน้อยมันอยู่ครับต้นทั้งต้นใหญ่ครับ มีหลายต้นอยู่ นุนนะครับ ต้นบักนุน หรือว่าต้นบักงิ้วครับ